พี่สีแดง
พี่เป๊กใส่กระเป๋าแล้วอะ
เอาเลยพี่แวะเอาไปใช้เลยเพราะนั่นของผู้ชายอยู่แล้ว
ใส่กระเป๋าแล้วอะ
เคลียร์
ตะกร้าสาม
พี่อ้นสีแดงตะกร้า3 สวยเดี๋ยวพี่อ้นทำให้ดู
Natural Clear บำรุงพี่เป๊กเก็บใส่กระเป๋าแล้วทุกคน
ทาสีได้นิดนึงนะ
อันนี้จะมีแบบสีปากหนึ่ง step อันนี้ชมพูม่วงแรดมาก
พี่แอนดูอยู่ที่เวทนีค่ะกับคุณแคนดี้ละแกน
ราคาเท่าไหร่พี่เอกกี้
390ให้119 บาทไปเลย
119 บาท
เออไม่เอากำไร
ตะกร้า3 นะตะกร้า 3 สวย
ทำมาขอบคุณลูกค้าทั้งหมด
เอาแค่100 อันพอนะ
แดงสดใส
ถึงไหมอ่ะ เฮ้ยสีแดงสวยนะ
อันเท่าไหร่อ่ะเฮีย
390เอาไว้119 บาท
119 บาท
อุ้ยบ้าจริงวันนี้ไม่มีใครได้กำไร
119 บาทอันนึงเหรอ
จาก 390
แพงหรือถูก
ของพี่เป๊ก
นี่ 7
ทาปากแล้ว
เป็นแบบเคลียร์
บาทเหรอ
หนังลอกวะเนี่ย
โอ้
ไม่มันชุ่มไม่แมทมันชุ่ม
ไม่เขา 390
อ๋อลดมา
เหลือ 119 บาท
ลดลงมาเหลือ 119 บาท
คอยแบบ เนี้ย
119นี่ปากกูมันแวบเลย
ไม่เหนียวปากเลยไม่เหนียวปากแล้วก็ไม่แห้งปากด้วย
ปากมันแวบเฮ้ยปากพี่เป๊กมันแวบเลยเห็นป่ะบำรุงดีมากทุกคน
คุณอนันต์ คุณอนัญญาอันนี้ มือดิฉันไม่ได้สวยเหมือนมือเป็นแบบ
119
เลนนะ
119
สวอชสิโซซี่
เนี่ยมึง
สวอช
ตอนแรกๆก็อย่างเงี้ยตอนหลังมันเป็นที่หน้ากูเนี่ยแบบเนี้ยแบบ
ใช่ใช่ทั้งนั้นเลยอ่ะ
สีแดงมาทาตรงนี้
เหมือน
เอาอีกไหมล่ะ
นางแมวเนี่ย
อันนี้ชมพูม่วง
อันนี้แดงสวยแดงสดใสอันนี้เขาเรียกแดงอะไร
อันนี้แดง
ถ้าสั่งสองชิ้นนะคะจะตกเหลือชิ้นละ101 บาท
วายถูกมาก
ใช่เพราะว่าตัวคูปองค่ะ
เป็นนี่ไงโปรถล่มไงโปรแบบ
ทุกคนให้แค่5 นาทีพอนะราคานี้ขี้เกียจให้เวลายาวเดี๋ยวหมด
โปรฟ้าผ่า
พี่โจอี้ดีคุณ
119 บาทจ้ะ
ไปสี่สีไปได้เลยนะทุกคน
โจอี้ คุณโจอี้เราเป็นผู้ชายเราก็ทาได้นะเป็นแดงสดใส
ขายของแบบ
เราไม่ได้เป็นตุ๊ดแต่ว่าเราสดใส
สีนี้สวย สีนี้สีอะไรนะ
เดี๋ยวเป็นเจ้าแม่ไลฟ์ไปนะ <laughs> สีนี้ชมพูอ่อน
ชมพูอ่อน
นี่ เสียงเริ่มเปลี่ยนไปตามเวลานะ
ทำไมอ่ะ
เสียงกลายเป็นแม่ค้าแล้วธัญญาตอนนี้
พอ
ดีออก
เราก็ต้องมีแบบว่าจังหวะขึ้นลงแต่ตอนนี้เสียงแหบอ่ะอ้วนเป็นปะ
แสบแก้วฮี
แหบมันจะแหบลงหนึ่ง step
เฮ้ยสีแดงเธอทาสวยนะ
ตะกร้าห้าจ้ะนี่ตะกร้า
ใช่
พี่อ้นทาสีแดงสวยนะทุกคนเอา
อันนี้ตะกร้าอะไรเอ่ย
เป็นแดงสดใสยังไม่แดงจ้ามาก
ไปทำงานได้ ใช่ใช่
7 กับ 8
นี่ชมพูอ่อนก็ดี ผู้ชายนี้ natural clear เลย
สีพี่อ้นตะกร้า3 ค่ะคุณบีตะกร้า3เลยค่ะคุณบี
เอ้ยถ้าเกิดว่าเรา สัมผัสกันก็คงเป็นไกลกันเป็นอีกสีนะเดี๋ยวลองดูไหม
เธอข้างหลัง
เขากำลังกระจายอะไรกันแม่แล้วแม่ก็เล่นตัวแล้วก็
ช่วยด้วย
มีการเอียง
ช่วยด้วย ช่วยด้วย แดง
ของอ้นแดงตะกร้า3ค่ะ
ชมพูม่วง
อ่ะ
พี่เอกม่วงตะกร้าไหน
กู มาถึงก็กินเลยนะ
ชมพูม่วงตะกร้าไหนตอนนี้วายอ่ะลูกค้าไปดูเองแล้วก็สีชมพูอ่อน ชมพูอ่อนอุ้ยน่ารัก
มิลา
เฮ้ยแดงสวย
นี่น่ารัก
ใครดูลูกค้า
ชอบสี
ของพี่เป๊กผู้ชาย Natural Clear ซื้อผู้ชายได้เลย
เฮ้ยบอกเลยผู้ชาย
นี่ Natural Clear ตะกร้าหนึ่งนะ คะที่พี่เป๊กซื้ออันนี้
Natural Clear ตะกร้าหนึ่งพี่เป๊กซื้อนี่อันนี้
พี่เป๊ก
ก็พี่เอกกี้เขาให้เอาไปเลยไง
อ๋อเห็นแล้วค่ะ
บำรุงดีมาก ปากไม่แห้งไม่แตกไม่ลอกดูโอวิตามินนำเข้าจากเยอรมันดูโอวิตามินซีนำเข้าจากญี่ปุ่น
นี่เห็นไหมเขาแม่ค้ากว่าพี่ย่าอีก
ใช่นะคะ
พี่เป๊ก
อะไรอ่ะ
เสียงเขาเวลาท่วงทำนองเวลาขายของอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เขาเก่ง
แต่เธอสีแดงสวยนะ
เอาถึงว่าไง
เหมาะกับเธอนะเธอเอาไปเลย
เหมือนสาวซอยนานาสอง
<laughs> ชอบพวงมุกไปได้ ให้พี่เอได้นี่อ่ะ
อะอะไร พี่เอ
พี่เอ
สุภชัย
ไม่ให้เออนันต์ค่ะ
เออเราทำตลาดนะ
มีไหม
ตลาดนี่พี่เอกกี้เขาอยากทำตลาด
ต
เอาไหม
ลาดโกเป็ก
เอาไหม
มาเฟีย
โกเป็กมาร์เก็ต
ตลาดมาเฟียเอามา
แล้วใครจะกล้าเข้าเหรอพ่อ
เดี๋ยวฉันติดต่อสันที่เนาะ
มาร์เก็ต
เออพี่เอกกี้อยากทำตั้งนานละ
เอาไหม
ใช่ไหมพี่ชวนทำตั้งนานแล้วเพราะเรา
<laughs> เคยทำแล้วเคยทำแล้ว
เราทำอะไรให้ดีที่สุดก่อนดีกว่า
ไม่เพราะเราทำรายการทีวีอาหารไง
ใช่ ทุกคนอุ้ยยอด
ยอดดีไหม อันนี้ป่ะดูตะกร้านี้ดูตะกร้านี้
ดีพอแล้ว พอแล้ว
อย่าเพิ่ง
มีของพอไหม
รวยแล้วว่า
มีของพอไหม
พี่เอกอันนี้ออกสีไหม
รวยแล้วเดี๋ยวค่อยขายอื่น
อันนี้ออกสีไหม
อันนี้ชมพูอ่อนจะเป็นแบบวันสบายๆไปคาเฟ่ไปแบบกินกาแฟดื่มกาแฟ drink drink drink
เฮ้ยน้องมีผู้ชายดูอยู่ปะเนี่ย
ฮะ สีแดงขายดีสุดจ้า
เฮ้ยนี่ขายให้ผู้ชายแล้ว
เฮ้ยผู้ชายไม่ผู้ชายอ่ะดูอยู่ป่ะ
ฮะ
เออ
เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ
Natural Clear
Natural Clear
ปรับสีปากหนึ่ง step ปัด
Natural Clear
เบอร์ไหนเอ้ยเปิดตะกร้าไหน
เบอร์ไหน
ตะกร้าหนึ่ง
ตะกร้าหนึ่ง
เบอร์ไหน
ตะกร้าหนึ่ง
ซื้อเลยสัตว์
โอ้ย
ปากจะจุ้มจุ้มหน้าจุ๊บจุ้มจุ้มหน้าจุ๊บ
น้อง ก่อนเราจะไปหาผู้หญิงเราต้องทานี่ก่อนนะ
แล้วก็ค่อยไปจุ๊บเขา
หอม
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้ Natural Clear นี่หรอ
ทำไมทำกับพ่ออย่างเงี้ย
Natural Clear ทำไมใส่แต่เก้าเขาใส่แต่เก้าไป50เขาไม่โอนพี่เป๊ก
แต่สีแดงดิฉันได้เท่าไหร่คะนิ้งพูดสิ
เดี๋ยวกูตามที่บ้านนะ
สีแดงพี่ได้เท่าไหร่
ตามไปทำอะไร
ว้าย
โอนมาค่ะ
กล่องที่บ้านไม่พอแล้วมั้ง
โอนมาค่ะ
มีอยู่7 กล่อง
เฮ้ยผู้ชายต้องใช้อันนี้นะ
เฮ้ยผู้ชายต้องใช้อันนี้นะ
เออเห็นไหมล่ะเขาบอกเพื่อนเขา
ไม่เราเป็นคนใช้ลิปมันไงเราเป็นคนใช้ลิปมัน
ใช่ใช่ใช่
ต้องมาแล้ว ต้องมาช่วยเราขายบ้างละ
ใครทาให้
ใช่ไหมล่ะเขาน่ารัก
ดูสิ
เรื่องของกูธัญญา ใครทำให้ก็ได้เนี่ยนะ
อุ้ยพี่แม็กย้อนขึ้นเขาเริ่มโอนแล้วอะเดซเซลเคลียร์
มึงนึกพี่โบนะเดี๋ยวไปที่บ้านนะ
เขาบอกอยากให้ไป
119 เอาที่อยู่มา
เฮ้ย 390ขาย119 บาทจะเหลืออะไรคุณไปผลิตเองที่บริษัทพนียังไม่ได้เลยนะคะ
โอ๊ยแต่ละ
เร็วๆ
แล้วพี่โอนเยอะแล้วว่าเกรงใจอะ
ไอ้เหี้ยพอเวลานิดวิตามินนิดหน่อย
สีอ้นตะกร้าสามสีอ้นตะกร้า
ทาคิ้วได้ด้วยนะมึง น้อง
เออจริงจริงมันชุด
มันเป็นเจลเป็นเจล
เป็นเซล
เป็นเจลให้มันอยู่
เออหรือถ้าลืม
พาตรงนั้นได้ไหม
ได้สิ
เฮ้ย
นี่เลยกำลังจะบอกว่าหรือถ้าลืมอ่ะ
ถ้าลืม
แล้ว
หรือถ้าลืมก็ทาบริเวณเป้าเหรอพ่อ
เอาเนี้ยให้
บริเวณเป้า
เสยแบ
เอานี้ผู้หญิงทา
ร่วง
ทแมนเหรอ
ได้มันจะได้วุบวับวุบวับ วิบเข้าไปวิบเข้าไปเลย
วิบวิบเข้าไปในไหน
ในนั้นแหละ
วิบวิบวับวับ อ๋อปวดฉี่มั้ย
พี่กี้
พ่อ
คิดเรื่องอะไรปวดฉี่
สุขศึกษา
ปวดฉี่ตั้งนานแล้วก็อั้นอยู่เนี่ย พอแล้วมันเยอะแล้วพ่อพอแล้ว
เอาป่ะ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
น้องซื้อเลยผู้ชาย
คุณธัญญาคะชมพูอ่อนช่วยค่ะ
ชมพูอ่อนค่ะชมพูอ่อนนี่สวยพี่ลองชมพูอ่อนไหม
ตะกร้าที่เท่าไหร่คะ
ไม่
ไม่ผู้ชายก็มีสีได้
ผู้ชายชมพูอ่อนได้นะ
เนี่ย
นี่ไง
ลองไหม
ไม่ จุกก็
อ่ะทาให้พี่เป๊กหน่อยได้จริงมันอ่อนจริงมันอ่อนมาก
ไม่ได้เดี๋ยวคนเข้าใจผิด
เบาๆโอ้ยน่ารัก
แล้วพี่ทำนี้พอแตะไปแล้วพี่ก็เอออย่างนั้นแหละ
เป็นกูเป็น
ใครสอน
เคยออกทีวีมาก่อน
ใครสอน
ถ้าจะออก TikTok มาก็เป็นแบบเนี้ย เรื่อง
เม้มปากเอง
นี่ถ้าที่ถูกต้องนะเอาทิชชู่มาเม้มนิดนึง
อะไรอะไรวะ
ใครสอนอันนี้ใครสอน
เดี๋ยวก่อน แต่งหน้าเองไปแล้วนะแต่งหน้าเองไป
ฮะ
อะไรวะ
พี่เป๊ก
อันนี้ใครสอน
แหม
ยอดขึ้นยอด
นี่ก็ไปถามก็อีกใครสอนไม่เป็นไรเลยไปเลย
เนี่ย
โอ๊ยปวดเยี่ยว
เมมแล้วพอดีเลย
อยากเจาะคำถาม สั่งแล้วค่ะ
ปากระเรือ
คุณเมย์ช่องสำรอง
ปากระเรือจ้ะเธอไม่มีหรอก
เปิดเลย
ดีแล้วล่ะ
ในท้องตลาด119 บาทเขาขายกัน200 กว่าทั้งนั้นจริง
ไม่มี ซึ่งปกติถ้าราคา119 บาทอะปากคุณจะแห้งแตกและลายงาแล้วแต่เนี้ยชุ่มมาก
ใช่ ชุ่มมาก
อันนี้แตกมากขึ้น
จ้า
<laughs> มี
ทิชชู่มาเมม
ยอดขึ้นยอดขึ้นอ่ะ
ยอดคืนเห็นไหมล่ะขายดีอันเนี้ยเพราะว่า
ส่งทันหรือเปล่าเราอะทำคนเดียวแพ็คคนเดียวเนี่ย
ราคาดีมาก
กล่องพอไหมที่บ้าน
แพ็กกี่คนแล้วซีโทรไปก่อน
คนเดียว
ฟังหน่อยฟังหน่อยฟังหน่อย
พี่เป๊กเขาน่ารักมาเขาไม่จ้างใครเลยเขาแพ็คเองขายเองอะไรเอง
แล้วทำเอง
ก็ถุงเขา
อุ้ย
ไม่ต้องมีแบบ pressure
เสือกเนอะ
อ๋อ
หมายถึงว่าใครเสือก
ไม่มีใครเสือกเพราะหมายถึงว่ามันเป็นต้นทุน สีพีช
เดี๋ยวก่อนแล้วฉันก็อึ้ง
สีพีชมีไหมคะ
ว่าใครวะเสือก
สีเสือกเราเหรอสีพีชมีไหมคะชาวเน็ตถามค่ะ
ไม่มีเอาที่มีต้องซื้อที่มีนะจ๊ะ
เนี่ยชมพูอ่อนนะมันออกเป็นพีช
ใช่ไหม
ชมพูอ่อนที่พี่ย่าใช้เมื่อกี้เป็นพีช
นี่ชมพูอ่อน
พี่ย่าเขาจะชอบออกส้มๆนิดนึงของเขา
ค่ะ ใช่ เป็นคนชอบแบบแนวส้ม
ออกส้ม
คือถ้าทำสีไม่สวยนะใครจะทำมาถูกไหม
ๆใช่แต่อุ๊ยอาจารย์เตยบิ๊กซีเอ้ย
สวัสดีค่ะคุณลูกค่ะ
ขอ
ไม่ใช่บิ๊กซีอาจารย์เตย
โอเคไปที่ของคุณน้องดันรวบเก็บนับ
จะนอนแล้วพรุ่งนี้พี่ต้อง
เดี๋ยวนี่อันนี้สวยนี่ตะกร้าสามก่อนแดงนี้ก่อนเอาเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆสุดท้ายเขาบอกเขา
กี่โมง
ดูแดงของคุณอ้นหน่อย
อยากดู เรียกคุณอ้นใช่ไหมเพราะขายของให้เลยเรียกคุณอ้น
คุณอ้นดูแดงของคุณอ้นหน่อย
ไม่มันเป็นแดงสดใสนะไม่ใช่แดงแบบไม่ใช่แดงแบบเลือดนกมา
เรียกว่าที่จ้ะมะขามที่จ้ามันเอามาอย่างนี้20 ถุงมันจะพอไหม
จริง
มันเป็นแดงสดใสจ้ะนี่
นั่นน่ะดิ อ้นขออนุญาตกินมะขามไปด้วยได้ไหม
ได้พี่ไก่ว่าอะไรอ่ะ
เราขายมะขามเลยได้ไหมขึ้นตะกร้ามะขามได้เลยค่ะ
ขามจ้า
ตอนนี้ดิฟมันส่งไม่ทันแล้วค่ะ
ใช่ไม่เอาแล้วพอแล้วรวบแล้วนะ1 2 3รวบ
คุณเอกกี้ตั้งมาขามให้ดิฉันด้วยแกะ
ขอแกะได้ไหม
เอ้ยรีบกดแล้วผู้ชาย
โอ้ผู้ชายรีบผู้ชาย ได้เอาเลยเอาเลย
โอ้ยตายแล้วคุณคะ
รีบกดนะผู้ชาย
มีกี่ถุงก่อนคุณอ้น
คุณคะ
วันนี้นะมาคุยกันก่อนนะเนี่ยแล้วพี่เมย์ทำไมทำถุงใหญ่อะบอกให้ถุงเล็กเดี๋ยวก็ไม่มีกำไรอะพ่อพี่สาวอ้นหล
อะไร วันเอาอีกนั้นมาไหมที่ฉันชอบเอามา
ไอชิม
านกลมดิ๊กมี3รสนะคุยกันก่อนกลมดิ๊กคิกคักก็คือเป็นมะขามที่ปั้นกลมแล้วก็คลุกน้ำตาลไอซิ่งเปรี้ยวๆหวานๆแล้วปลายที่น้ำตาลไอซิ่งเปรี้ยวจี๊ดก็คือ base คือเปรี้ยวมี3รสอบสดก็คือหลุดออกมาจากฝักไม่มีเม็ด
ฝน
อันนี้ทั้งหมดนี้ไม่มีเม็ดอบสดคืออบสดๆหลุดออกมาจากฝักไม่มีใยไม่มีเปลือกอบสด
ขอบอก
อะไร
ตะแคงดูสินค้านะคะ
มองไม่เห็นน่ะ
ทำไมอ่ะ อ๋อไม่เป็นไรค่ะเลยไปเลยเดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวทำให้ดู
ขอ ไม่เป็นไรจ้า
ไม่ต้องอธิบายหรอกมีกี่ถุงเอ้ย
แต่แข่งได้เลย
มี
มีกี่ถุง
3 รสชาติ
ไม่ใช่มีสต็อกเท่าไหร่
มีกี่ชิ้น
ฮะ
อย่างละ100วันนี้มีอย่างละ100แน่ปกติมีอย่างละ 7มี3แบบค่ะพ่อ
ยัง แล้วมีกี่แบบ มี300ถุง
ใช่อันนี้มี100อันนี้มี100อันนี้มี100กดเลยค่ะ99 บาทค่ะ
แล้วนี่เป็นเซตไหม3ถุงเลย
ไม่มีเป็นเซตแม่ ทำไม่เป็น ทำยังไง
ยอดดีอ่ะ
ยังสิเดี๋ยวไปกินให้ดู พ่ออันนี้กลมดิกนะพ่อนะต้องประคองอารมณ์พ่อด้วย พ่อเมื่อกี้พ่อกินเปรี้ยวจี๊ดเมื่อกี้พ่อกินเปรี้ยวจี๊ด
อร่อยมาก
อร่อยนี่พี่กินอบสด
มันอร่อยมะขามโคอ้นสีของน้องออมมี่ไง 99วันนี้มี
คุณยัง กินแล้วไงเมื่อกี้นี้
อบสดอร่อย
ราคานี้แล้ว โอ้ยพี่เมย์แกะยังไง ดิฉันคุยกับพี่สาวฉันอยู่
มาจากเพชรบูรณ์ป่ะเนี่ย
ไม่อ้อมไปอ้อมทางเลี่ยงลพบุรีพ่อ
หูยอดดี
ใช่ ใช่ตะแคงสินค้ามันถ่ายตรงไม่เป็นจ้ะขอโทษนะ
พี่เป๊กกินอะไรอยู่อ่ะ
นี่กลมดิ๊กเป็นอย่างนี้นะมีน้ำตาลไอซิ่ง
ไม่
อันนี้
ข้างใน
ดิ
อะไรกลมดิกมากอ้นอันนี้อะไรอ่ะ
อ้อนพี่เป๊กกินอะไรอยู่
กลมดิ๊กคิกคักกลมดิ๊ก
กลมดิกเป็นไงพี่เป๊ก
ให้น้องสั่งกลมนี้ก่อนเลย
นี่ จริงนี่
เป็นยังไงเปรี้ยวปริส
เปรี้ยวจีเปรี้ยว
หาแดกไม่ได้ที่อื่น
มันจะเปรี้ยวๆหวานๆแล้วคลุกน้ำตาลไอซิ่งเหมือน
ชอบมาก
ติดฟันนิดหน่อย
ซูการ์ นะจริงๆอร่อย นี่
เคี้ยวมันเพลินอะไร
เพลิน
อันนี้อบสด
กลมดิ๊กอร่อยมากจริงๆนี่พูดจริง
น้องๆสั่งอันนี้ก่อนไม่ร้อนถุงเอง
ใช่มี100 ถุง
ไม่กระแมนี่กระแมหรือมะขามวะ
เรา มะขามหม้อโอ้ เปรี้ยวๆหวานๆ แก้เลี่ยนนี่ ปกติไม่ใช่ราคานี้นะไม่เคยขายราคานี้แล้วปริมาณนี้ไม่มี
สะอาดสะอ้าน
ความหวานจาก
ความหวานไม่ย่าหวานด้วยจากมะขามเลย
สะอาดสะอ้าน
กดซื้อแล้วเก่งมากค่ะ เพราะราคาดีมากวันนี้แล้วถุงอย่างนี้เลยคุณพกพาไว้ในรถ
ชิบหายซื้อกันเองอยู่อย่างเงี้ย
ใช่อันนี้คือเปรี้ยวจี๊ดให้รวบไป99เท่านั้น เอ้ยไม่ใช่อันนี้กลมดิ๊กใช่ป่ะเพื่อน
อ๋อเรากินอัน เดียวกันอยู่ใช่ไหมอ้น
ขาใช่
อร่อยเนอะ
ใช่ค่ะ อบสดคือ
แล้วขาวๆนี่อะไรอ่ะ
น้ำตาลไอซิ่ง
ลิปสติกได้ร้อยบ้าน
อ๋อไอซิ่ง
ได้ร้อยบ้านลิปสติก
ไอซิ่งลิปสติกเหรอเป็นไอซิ่งนี่
ลิปสติกได้ร้อยบ้าน
อบสดเป็นอย่างนี้อะไรหมด
แค่นั้นเอง
กดไม่ได้ กลมดิ๊กหมดอ่ะไปที่อบสดอ่ะ
กล่องไม่พอ เดี๋ยวส่งคืนอีก
อบสดเป็นอย่างนี้
เธอกล่องที่บ้านสั่งเลยจ้า สั่งกล่องพัสดุ
คุณ
เอากลมที่ก่อนเอากลมที่ก่อน
หมดแล้วอ่ะ
อ้าวสัตว์
นี่ พ่อขายอบสดให้น้องอบสดเป็นอย่างนี้
ไม่หมดแล้วกดยังอ่ะ
กดแล้วนะคะ
ปวดเยี่ยว
อบสดเป็นอย่างนี้นะหลุดออกมาจากปากไม่มีเม็ด
เฮ้ยออน
ไม่มีใย
มันมีคนกดตะกร้าแล้วเขายังไม่ชำระมันก็เลยหมด
น้องชำระดิ
อ้าว
ทำไมเอาน้องจังนะเอออยากกักคนอื่น
ไม่อย่าไปกาเขาสิลูก สีวันนี้เอาไอ้นั้นมาบัตรที่ฉันชอบอ่ะ
เย็ดเก้
อะไรอ่ะนี่อบสด
ไอ้นี่ที่ฉันชอบอะไรนั่นน่ะ
อะไรอ่ะ
มะขามแก้วเหรออะไร
อ๋อพริกเกลือเหรอไม่มี
อ๋อพริกเกลือว้าอยากกินพริกเกลือทุกคน
อบสดเป็นอย่างนี้เลยไม่มีเม็ดนะเป็นเหมือนหลุดออกจากฝักเปรี้ยวๆหวานๆ
อัน นี้เจียวจี๊ด
สั่งกลมนิก2อันพี่เก๋เลิศเอาอีกนี่ไงอบสดพี่อร่อยมากอันนี้คือสิ่งที่ขายดีที่สุดในครัวอ้นสี
ไม่กล้าขายแล้วเด้อ เดี๋ยว ไม่ก็เดี๋ยวกล่องไม่พอ
ไม่มีเม็ดไม่มีใยไม่มีฝักแต่มีมะขามนะแล้วมีถุงให้ไปอย่างนี้
ขายไปเรื่อยๆ
TikTok
99 กดเลย
ตะกร้ามันค้างไว้อยู่ป่ะ
อบสดอร่อยสัตว์โอ๊ยอร่อย Animal Planet
หนังก็โอนกันอยู่
จริงๆน้ำลายไหลพี่แอปเปิลกดต้องกดพี่แอปเปิลกดเพราะว่าปกติที่อ้นไลฟ์แบบแย่งกันมากปกติอะสต็อกมีแค่7อันถามคณิง
ค่อยๆโอนอยู่ กลมดิกอีกได้ไหม
ถามปอกแป๊กมี 7ถุงบ้าง 13
ไม่กดก่อนดิ
กดไปแล้ว
ถุงบ้างวันนี้
ใครไม่กดก็
กลมดิกหมด
มีมาน้อย
ออกไป
ออกสดตอนนี้ชำระแล้ว30 บ้านค่ะ
ใช่
ใส่ตะกร้าไปแล้ว
ทุกคนถ้าไม่เอาอย่ากดอ้นไม่กดแต่ต้องโอนเพราะว่าพี่เมย์เขาจะได้แพ็คเพราะคนเขาอยากได้เยอะเขารอสต็อกเยอะ
ใช่พวกเธอต้องโอนนะ
อันนี้อบสดเปรี้ยวๆหวานๆ
รัน
รันมากของกิน
ไม่รู้
เนี่ยคนอยากจะได้อะพี่แหม่มพี่นาเดียเขาบอกหมดสต็อกอะคนเขายังไม่โอนพี่จริงๆยังไม่หมด
ที่ค้างไว้ด้วยต้องโอน
อันนี้สายดื่มเปรี้ยวจี๊ดอันนี้เบสมะขามเปรี้ยวเลยสายดื่มลำยองวันเฉลิมมาเปรี้ยวจี๊ดพ่อตลกมะ
เสื้อ เฮ้ย มันจะเหลือมเลยเหรอ เรียกพี่หนุ่มไหม
ไม่ใช่พี่หนุ่มเป็นวันเฉลิมลูกลำยองพ่ออบสดเป็นยังไงอบสดเป็นยังไงเปรี้ยวๆหวานๆ
เดี๋ยวเพิ่งเคี้ยวเดี๋ยวก่อน
โอเคยาย มี
เฮ้ย
อร่อยปะล่ะ
ดีว่ะ
มี
มันนี่กินอะไร
อบสด
อบสด
ก็นี่ไงกินตั้งแต่แรก
เอาแกใหม่
มึงไม่บอกกูว่าอะไร
มันเหมือนกัน
ไอ้ขายของหน่อยดิมึง
อ๋อโอเคอันนี้เล่นละคร
อันนี้ให้พ่อไงเผื่อพ่อดื่มเผื่อพ่อดื่มแอนดู
แต่อร่อยอร่อย อร่อย
เปรี้ยวจี๊ดคือมะขามเปรี้ยวอันนี้วันเฉลิม ไม่ใช่พี่หนุ่มนะ
ถอดเม็ดไปด้วยนะ
อันนี้เปรี้ยวใครที่ชอบมะขามเปรี้ยวๆที่อยากจะกดติดวิญญาณขึ้นมาสักบ่ายสองเริ่มสวอยเริ่มง่วงเริ่มแบบไม่มีชีวิตชีวาแล้วเอาเปรี้ยวจี๊ดเข้าไปช่วย
ใครขับรถไกลๆนะ เนี่ย
ขายหน่อยได้ไหม
ไม่จริงไม่จริง
แค่นี้ไม่กิน
อะไรนะ
ตื่นนะทุกคนแล้วชอบตรงไหนรู้ว่าสะอาดสะอ้านสะอาดสะอ้าน
ตื่น Wake me up พี่อ้อนเพิ่มอบสดหน่อยเหรอพี่เมย์เพิ่มอบสดอีกได้ป่าวว่าแฟนๆเขาอยากได้
ได้ไหมอ่ะ
ไม่
ไม่มีอันไหนมีเม็ดเลยค่ะ
ไอ้ที่ไม่กดเนี่ยมึงยังไงเนี่ยไอ้ไม่กดจ่ายเนี่ยมึงออกไป
โอ้ ใช่มันมีอย่างละร้อยแล้วอ่ะ
ใช่มันค้างคนอื่นไว้ลูก
เธอเปรี้ยวจี๊ดเป็นอย่างนี้เลย
หนูลูก
ไม่กดแล้วซื้อไม่ซื้อ
อย่างนี้เลยไม่เป็นฝัก
ยังไงไม่ซื้อแล้วกด
หนูทำอันนี้ให้มันชัดหน่อยน้องนิ้ง
ยังไงดี
อะไรเหรอ
ของพี่เหรอ
นี่เปรี้ยวจี๊ดเป็นอย่างนี้เอาเม็ดออกให้แล้วเอาคลุก
แต่ยากันหมดทุกวัน
และคุณเปรี้ยวจี๊ดเนี่ยนะขอแนะนำเทคนิคกินไปหนึ่งชิ้นแล้วนะอย่าลืมกัดคู่กับเกลือชมพูนี้
มีตั้ง15 นาทีมันขายหมด
อร่อยเนี่ยน้องนิ้งบอกสุด
ไม่ค่อยเค็มแต่มันแบบอร่อยอ่ะ
ๆมันจะเปรี้ยวเค็มหวานแล้วมันจะกึดๆตรงเค็มปลายตรงนี้อร่อย
ไม่อ้นมึงจะเอาซีคนเดียวใช่ไหมเนี่ยไม่เห็นหน้ากูเลยนะเนี่ยนั้น
เนี่ยเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วขอโทษพ่อ
อ้อนแกจะได้ต้นไม้ที่พี่ไปเก็บได้แล้วนะอีกนิดเดียว
ไอ้นี่พ่อจะได้แล้ว พ่อจะได้ต้นไม้เลยเพื่อนๆเร็ว
ทุกคนกลมดีก็ทำเพิ่มสิ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งงอน อย่าเพิ่งงอนเดี๋ยว
มีคนบอกว่าพี่กะละแมมาอยู่ใน
วันที่ 14
ไม่หมายถึงว่าอยู่ในนี้
อร่อยมากอันนี้
อ๋อ
หรอ
เปรี้ยวหมดแล้วเหรอ
แม่
เขาในไลฟ์เราหรือเปล่า
คุณแม่เขาจะมาวันที่14ไง
พี่เม
ใช่
ในไลฟ์เธอ
ย์
อ๋อแม่มาเหรอ
คือประเด็นอ่ะมันไม่ได้หมดหรอกแต่เขาไม่โอนกันเนี่ยเอาไปแช่ไว้อ่ะเพื่อนๆเข้าใจป่ะมันกักเพื่อนคนอื่นอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวมาดีกว่า 14มาแล้วดิ 14วัน
อร่อย พี่เมย์รับไหมจ๊ะล่าสุดพี่เมย์ตายแล้วจ้า
ตุยตุยตุย
ตุยแย่กับอะไรเล่กระจังแล้วว่าพี่เมย์อยู่คนเดียวเหมือนพี่เอกกี้
แม่ไหนอ่ะ
อะไร
พี่สาวอ้น
พี่เมย์เขาทำคนเดียวใช่ไหม
พี่เมย์ต้องทำอันนี้หน่อยนะไอ้กลมกิ๊กเนี่ย
ให้เขาทำคนเดียวพี่เอก กลมดิกเนาะพี่เนี่ย
พี่เมย์นี่รุ่นเดียวกับพี่เป๊กป่ะใช่ไหม
พี่เมย์รุ่นเดียวกับฉันเหรอ
ไม่พี่เมย์น้องพี่เป๊กถ้าจะรุ่นเดียวกับพี่เป๊กคือพี่ลิน
17
พี่สาวพี่เมย์
โนนขอดูหน่อย
ฮะ
เขาดูอะไรเขาขอดูอะไรไม่รู้
เปรี้ยวจี๊ดไหมจ้าพี
พี่เป๊กหน้าใสมาก
่ อันนี้อร่อยมากเปรี้ยวจี๊ดนี่อมใต้ลิ้นนะจ๊ะ
ทาทุกวันทาเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ทุกวันเนี่ย
ทำให้ชีพจรของเราปกติจ้ะ
ตอนนี้
กินด้วย
เซรั่มทาผม
อร่อย
ทั้งถ่ายทั้งขี้ทั้งเหี้ย
จริง
ออกหมดเลยทุกอย่าง
อ๋อเนี่ยพ่อกินอย่างไรเห็นป่ะนักดื่มเขาจะชอบกลมดิก
ขออนุญาตไปห้องน้ำแป๊บ
มาด้วยได้ไหม
แม่อึแล้วพ่อไปล้างก้นให้แม่
ไปล้างอยู่นะ
กลมดิ๊กเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
มีไปห้องน้ำเดี๋ยวสลับนะ
ได้เดี๋ยวโทรหาพี่เมย์ให้พี่เมย์ไม่รับใช่ไหมน้องแป๊ะ
เอาไว้ตอนติดเตียงแล้วกัน
โทรอีกที
อุ้ยไม่ได้เราจำได้ไม่ติดเตียงกัน
กลมดิ๊กหมดเหรอตอนนี้อบสดหมดไหมอบสดก็อร่อยเอาพี่ไม่กินอบสดหน่อยล่ะพี่เอก
กินไปแล้ว
หมดอีกแล้ว
หมด
เหลือแต่อะไรเหลือแต่อะไร
เขาไม่โอน
อบสดหมดแล้วเหรอ
อ้าว
ไม่มี
ไอสัตว์แดกมาหาแล้วปากแห้งทานหน่อย
เอาเนี่ย
อ่ะลิฟต์ยังได้อีก 119 บาทนี่ผู้ชาย
อร่อย หมดทุกอย่างเหรอแม่หมดทุกอย่าง
ผู้ชายอย่าลืมนะมึง
ผู้ชายไม่ผู้ชาย หับเริ่ม
ผู้หญิงซื้อให้ผัวซื้อให้ผัวซื้อให้สามี
ใช่
เฮ้ยสามีไอสัตว์ไม่ใช่เดินปากแตกไปขนาดนั้น
ซื้อให้แฟนนี่
ใช่อบสด
ปากลอกน่าเกลียดเนาะพี่เป็กเนาะตายแล้วไม่หล่อ
รำคาญ
มะขามอบสดเบสคนละอันกับมะขามเปรี้ยวนะ
เดี๋ยวตัดคลิปลงเดี๋ยวพรุ่งนี้
อันนี้จะหวานหวานเปรี้ยวๆ
ตัดแล้วตัดไม่เป็นด้วยไปเอาคลิปตรงไหนมา
เดี๋ยวนี้ไงน้องปอกไปเอาให้เนื้ออร่อย
ดีงามอ่ะ
ไอสัตว์เมื่อวานเลยป้ายไปหน่อย
อบสด
เมื่อวานวันนี้เลยเรียบร้อยเลย
ใช่อบสดไม่เปรี้ยวเท่าเปรี้ยวจี๊ดอร่อยเพลิน
ซื้อรีบซื้อนะวันนี้เราอยู่แค่ครึ่งชั่วโมงนะ
จริงราคาดี
พรุ่งนี้ไปเอ็กซเรย์สมอง จริง
ที่ไหนพ่อ
เวทนีนะนัดคิวเวทนีอยู่
เวทนี
ๆใช่
ใช่ไหม
ชั้นไหนพ่อชั้นไหน
มึงจะรู้ทำไมเนี่ย
เพราะว่าอยากรู้ว่าชั้นเดียวกับฝีไหม
สมองกระตูนคนละทางกันเลย
เขาไม่จัดอยู่ชั้นเดียวกันหรอ
พี่สี่
นี่พอกินได้สักพักจะโคกคลากเปลี่ยนเกงในแล้วนะ
หมดทุกอย่าง
มาหามาไม่หมดเธอไม่โอน
อะไรอะไรของเธอหมด ไม่ตอนนี้ตะกร้าที่กดลงไปโอนยังเหลือกี่คนไม่โอนโอนเช็คได้นี่
หนูดูสิหนูดูสิ เช็คตรงไหน
ไม่แล้วไอ้นี่หมดยังผู้ชาย
เช็คใน Seller Center ไม่ใช่หมดยังโอนหมดยังเดี๋ยวดูให้
ต้องเช็คกับพี่เมย์แล้ว
ไม่โอนอะไรจะพวกมึงเนี่ยฮะ
ตอนนี้โอนเท่าไหร่บ้างหนูพูดสิ
โอน
น้องทาปากหน่อยเวลาเราจะไปหาผู้หญิงเนี่ย
อุ้ยดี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 พี่เป็ก ดี
เขาคือคนตรงเนี้ยเขากำลังจ่าย
อ๋อกำลังจ่าย
อุ้ยตายแล้ว
เคลียร์นะเขาเรียกว่าอะไรนะเอกกี้
natural clear
natural clear
ใช่
เอาไปจิ้มพริกเกลืออร่อยมาก
เป็นแบบ ปรับสีปากหนึ่ง step บำรุงดีมากนี่ก็อบสดนี่ก็อบเชยนะฮะแล้วก็
อบสดอบสด แล้วก็ลิปสติก
ซ่อนกลิ่นจ้ะ
มันมีกลมดิ๊กอยู่แต่มันหมดใช่ไหมจริงๆมันไม่หมด
จริงๆเราไม่ต้องรับลูกค้าเราขายกันเองก็ได้นะเนี่ย
รับสิช่วยลูกค้า
ป๊อกแป๊กเติมสต็อกได้เลยไหม
ให้ลูกค้าช่วยเราเราช่วยลูกค้า อุ๊ยอยากให้พี่เป๊ก ทำตรงนั้นจริงๆนะตรงสระว่ายน้ำอ่ะ มันจะสวย
ไม่มีแล้วเป็นของพี่เมย์แล้ว
เป็นบูธอาหารนะบูธอาหาร
ร้านไหน
ตอนนี้เหลือเอโกอย่างเดียว
แบบ
เฮ้ย
ลดนะ
อร่อย
ต้องเอาเงินมาจ่ายค่า
ว่าหมดแป๊บนึงนะพี่